นี่ครับ อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกดอกอะไรครับเนี่ยใครรู้บ้างครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยดอกอะไรครับ เป็น เนี่ยใบอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นดอกอะไรครับเนี่ย เป็นต้นไม้น่าจะเป็นไม้มงคลหรือเปล่านะมีหลายต้นเลยนะ นี่สวยงามมากเลยครับผมไม่รู้จักนะ นี่แต่สวยงามมากเลยใบมันเป็นลายลายเนี่ยเป็นลายเนี่ยเนี่ยใบมันเป็นลายเงี้ย เนี่ยเป็นลายอย่างเงี้ยเลยครับ เนี่ยใบมัน แล้วลำต้นลำต้นมันก็เป็นเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยลำต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยหลายต้นมากเลยนะ นู่น นั่นนั่นนั่นก็ใช่ครับเนี่ย แล้วแล้วนู่นนู่น ตรงนู้นครับแล้วเอ่อ ที่ผมเดินผ่านมาแล้วฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะเป็นกลุ่มเลยครับตรงนู้นเป็นกลุ่มเลย เป็นเป็น ชนิดเดียวกันกับอันนี้แหละเป็นเป็นอันเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่า เดี๋ยวขากลับผมว่าจะเอาไปเพาะอยู่ที่วัดอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นต่อครับอ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ใครรู้บ้างครับนี่ เหมือนต้นโมบเลยครับแต่ว่ามันใบลายนี่ครับ นี่ใบมันลาย
มันตูมูพู
จักว่า เขาเอิญอย่างนั้นผมก็เพิ่งเห็นในชีวิตนี่ ไม่เคยเห็นเลยครับนี่เยอะแยะเลยนี่
ไม่ใช่ตัวมูพูไหม
ต้นมูผู้ต้นมูผู้ก็สีเขียวเลยครับอันพุ่นนะ ครับนี่มันเป็นลายเลยนะเป็นลายจุดๆโอ้ย เป็นไม้มงคลไปจักนี่ นี่นี่ครับ โอ้ ใครรู้บ้างครับนี่ ถ้ารู้อันฝากกด ข้อความมาบอกกันด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็น แต่ใบมันคล้ายตบโมบ ตบโมบตบเคยได้ยินแต่ตบโมบลิงตบโมบตบโมบบ้านครับ ครับเดี๋ยวไปกันต่อ นี่ครับบรรยากาศ ของเอ่อ น้ำตกเขาวงเดือนหรือวัดถ้ำพระพุทธที่ผมพูดถึงนะ เอ่อสาเหตุที่ ชื่อว่าเป็น ถ้ำเขาวงเดือนก็คือเพราะว่าอันตรงตรงสันเขาตรงเนี้ยนะ เนี่ยตรงตรงเนี้ยมันจะเป็นโค้งเหมือนวงเดือนเหมือนเหมือนเหมือนวงเดือนเออ เป็นเป็นเป็นเสี้ยวครับเป็นเสี้ยวของของพระจันทร์น่ะ แล้วแต่ก่อนน่ะฝนเนี่ยมันจะตกจากข้างบนตรงเนี้ย เป็นแถบเลยนะฮะตรงเนี้ยเป็นเหมือนม่านหมอกเลยครับเป็นเหมือนม่านน้ำเลยแต่ก่อนมันสมบูรณ์ ครับสวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ่อ บรรยากาศรอบๆนะฮะ นี่ฮะ เป็นบรรยากาศที่ผมว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ เมื่อก่อนสมัยเมื่อนานมาแล้วเคยมีพระสงฆ์เขามา จำพรรษาอยู่ที่นี่นะฮะ ผมเห็นสลักเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ยี่สิบกว่าปีก่อน แต่วันนี้ผมผมเพิ่งมาเมื่อวานแต่หลวงพี่องค์นั้นนั้น เอ่อท่านชื่อหลวงพี่น้ำฝนมาจาก จังหวัดอุบล อันอำเภอสำโรงครับแกธุดงค์มาทีนี้แกขึ้นมาเอ่อพำนักอยู่ที่นี่แกบอกว่าจะพำนักอยู่สักสี่ห้าวัน ผมก็เลยได้โอกาสเอ่อมาศึกษาธรรมะกับท่านพอได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะฮะสวยงามมากเลยครับ เออโอ้พอดีมีโยมมา โยมเขามาเยี่ยมเออหลวงพี่มาครับ เนี่ยครับสวยงามมากเลย น้ำตกลงจากหน้าผา บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่หาดูยากมากครับ นี่ครับ สวยงามมากเลย นะ โอ้หลวงพี่ท่านกำลังเทศนา
บางทีก็ไปหาตนาให้
เนี่ยครับ โอ้โหสวยงามมากเลยครับนี่บรรยากาศรอบๆครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าหมดครับเป็นป่าเป็นป่าเป็นป่าหมดเลยครับตรงนี้พวกสัตว์ป่านี่มันเดินผ่านอย่างนี้เลยเดินนี่เดินผ่านอย่างนี้ไปเลยครับเนี่ยเนี่ยเดิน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 ผ่านเนี่ยเป็นเดินตามรอยคนไปเลยพวกหมูป่ารอยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยน้ำถ้าเป็นหน้าฝนนี่มันจะมันจะเยอะกว่านี้นะครับถ้าหน้าฝนนี่มันจะทั้งแถบเลยเป็นม่านหมอกยาวยาวมากเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินพาเดินไปดูอัน ตรงนี้ตรงนี้เป็นเอ่อหลวงพี่น้ำฝนแกชื่อหลวงพี่น้ำฝนแกพักอยู่ตรงนี้ส่วนผมนะพักอยู่ตรงนู้นผมเพิ่งมาเมื่อวานนะเพิ่งมาเมื่อวาน
รวมมันในพระ
เอ่อ ขึ้นมานอนเมื่อวานก็ก็นอนหลับสบายดีครับ
ไม้เข้าไป ช่วงพระมาเขาข้ามนี่โยมมาเยอะเลย
โอ
ไม้เขาไล่ออก
้ โยมเขามาเยี่ยมหลวงพี่น้ำฝน
ถ้าไม่เงียบเงียบแบบนี้ก็อยู่ได้
นี่ครับ
โยมมันมาเพาะไฟมา เขากลัวตัดไม้ทำลายป่าเขามั้ง เขาเลยมาให้อยู่
เพราะที่สร้างที่สร้างหินนั่นยังไม่ถึงร้อยปีเหรอ ไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอพระอาจารย์ยังไม่ถึงเหรอ
นี่ครับ
มาทางทางนี้พระพระพระสร้าง
ข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นร่องร่องร่องน้ำไปแล้วก็จะเป็นคลองตรงนู้นนะเป็นคลองไหลลงไปข้างล่างลงไปเชื่อมกับห้วยทาอำเภอขุนหาญนะ นี่ข้างบนมันก็จะเป็นผาอย่างนี้นะครับนี่สวยงามมากถ้าเป็นหน้าฝนมันจะ ทั้งแถบตรงนี้จะจะเป็นฝนเป็นน้ำหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันห้องที่ผมมันพำนักอยู่ครับผมอยู่ตรงนู้น ยาวมากเลยครับ
อยากให้พระมาอยู่บ่อยๆไหม
ถ้าว่ามาดูด้วยกับตานะในกล้องมันจะถ่ายเป็นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมเป็นมือใหม่ด้วย ถ้าเป็นทำแบบแบบ ถ้าได้มาสัมผัสแบบจริงๆนะจะสวยงามมากเลยครับเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็ เนี่ยครับ เอ่อยังมีตกลงมาน้อยๆครับเนี่ยนู่นนู่นนู่นแต่ว่าถ้าเป็น หน้าฝนน่ะมันจะทั้งแถบนี่เลยครับจะเป็นทั้งแถบทั้งแถบยาวเลยยาวไปเป็นเป็นเหมือนม่านน้ำหมดเลยครับเนี่ยแถวเนี้ยยาวไปนู่นเลยนะนู่นน่ะ เนี่ยนู่นน่ะมันโค้งเลยครับเห็นไหมมันจะโค้งเหมือนวงเดือนเหมือนเสี้ยวเหมือนเหมือนวงเป็นเป็นเป็นโค้งเหมือนจอเรดาร์เลยครับอย่างเงี้ยเลยแล้วน้ำนี่จะไหล สวยมากเลยแต่ผมเพิ่งมาเห็นครับ เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับ นี่ครับโอ้โหหาบรรยากาศตรงเนี้ยถ้าว่ามันอยู่ใกล้ถนนถนนใหญ่นะถ้าว่ามันอยู่ใกล้ถนนแบบลาดยางผมว่ามันคนมาเที่ยวเยอะนะตรงเนี้ยแต่พอดีมันเดินเข้ามาไกลเหมือนกัน ไกลประมาณ มันโลกว่าเกือบสองโลมั่งอัน กดจะ มันมันป่ารกด้วยนะ ก็ไกลเหมือนกันมันก็เลย ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ นี่ครับ ร่องรอยของ เอ่อ พระภิกษุรุ่นเก่าที่เขาเอ่อมาพำนักจำพรรษาอยู่สมัยก่อน ที่เขาสร้างเอาไว้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ครับแต่ว่า เนี่ยครับเป็นเศษเศษที่นั่น นี่ครับ นี่ข้างในข้างในนี่เป็นถ้ำนะเป็นถ้ำที่เขาเจาะตกแต่งเข้าไป เนี่ยเป็นถ้ำเลยข้างใน ข้างในนี่เป็นถ้ำเป็นโพรงตรงนั้นมีห้องนอนด้วยนะตรงนั้นน่ะตรงนั้นมันจะเป็นห้องนอนแต่พอดีผมไม่มีไฟ ถ้ามีไฟผมจะส่องให้ดูอยู่แต่ว่าพอดีผมไม่มีไฟ ไม่ได้ผมมีแต่เทียนอันไม่มีไฟฉาย เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ เนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยผมอยากให้ดูเนี่ยรอยหมูป่าเนี่ยมันเดินเดินอย่างนี้เลยเนี่ยนี่นี่กุฏิผมนี่อันกุฏิผมนั่นกุฏิผมอยู่ตรงเนี้ยครับเนี่ยมันเดินเดินเดินผ่านหน้ากุฏิเลยมันเดินมาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่รอยมัน เนี่ยแล้วมันเดินเป็นฝูงนะ นี่ครับ นี่ เนี่ย เนี่ยมันเดิน อันที่เดินเมื่อคืนก็มีนะขนาดคนอยู่นะมันก็เดินแต่ว่าพอเราตื่นมาก็ไม่เห็นมันเดินไปนู่นเลยมันเดินผ่านไปนู่นขึ้นไปนู่นเลยครับขึ้นไปฝั่งนู่นเลย ครับ แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันก็จะเป็นโค้งขึ้นไป ทางออกมันจะอยู่ฝั่งนี้ครับทางออก ครับทางออกมันจะไปอย่างเงี้ยนู่นมันโค้งเลยครับโค้งสวยงามมากเลยครับ แต่ถ้าว่าแบบสัมผัสแบบ จริงๆนะมันจะสวยงามจริงๆในกล้องผมถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันไม่ค่อยโค้งมันไม่เห็นความสวยงามเท่าไหร่ นี่ครับ โอ้โห เนี่ยแถวนี้ก็เป็นป่าเป็นป่าครับเป็นป่าหมดเลย เนี่ยเป็นป่าหมดครับ เป็นป่านี่ครับ นี่ข้างบน ข้างบนนู่นนะมันจะเป็นโค้งเนี่ยเป็นโค้ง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 ไปนู่นเลยครับครับ เป็นโค้ง แล้วข้างบนข้างบนนู่นก็ผมขึ้นไปดูเมื่อตะกี้ก็ก็เป็นป่าเหมือนกันครับ ขึ้นไปดูกับหลวงพี่น้ำฝนเมื่อเมื่อตะกี้เพิ่งลงมา เนี่ยครับนี่ครับผมพักอยู่กุฏินี่แหละครับ เนี่ยฮะ นี่นี่ร่องรอย ร่องรอยที่เขาสร้างเอาไว้เป็นดินยุค กี่ปีผมไม่รู้ครับเนี่ยแต่เป็นดินที่เขามาปั้น ปั้นขึ้นไปชนกับตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ยครับเป็นฝีมือของ สาวกพระพุทธเจ้าที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วนะฮะ แต่ว่าสวยงามมากและมีนี่ครับ นี่ที่อยากให้ท่านดู นี่ครับรูปพระพุทธรูปนี่ สวยงามมากเลยครับ เนี่ยเป็น เป็นภาพแกะสลักดิน สวยงามไหมครับเนี่ยผมว่าเป็นฝีมือช่างนะ นี่ครับ ใบหน้าอิ่มเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ เป็นรอยแกะสลัก สวยงามจริงๆครับนี่ครับห้องผมอยู่แต่ที่จริงนะผมผมผมมันมันมันจะมีห้องข้างในอีกครับ เนี่ยครับแต่ส่วนมากผมจะนอนอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็น อย่างนี้เลยครับนี่นี่อันที่กางเต็นท์เอาไว้เป็นห้องครับตรงนี้เป็นห้อง เป็นห้อง โอ้มืดเลยครับมืดมืด มืดครับมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยมันจะเป็นห้องแต่ตรงนั้นมันพังเมื่อก่อนก็น่าจะเป็นห้องเหมือนกันแหละตรงนั้น เนี่ยตรงเนี้ยเป็นห้อง นี่ครับเป็นห้องอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นโพรงเจาะทะลุกันเป็นฝีมือที่เขาแบบพระรุ่นก่อนเขานั่นไว้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไปดูฝั่งนู้นนะฮะ นี่ฮะพระพุทธรูปผมก็นั่งภาวนาตรงนี้แหละฮะ <laughs> ก็นอนหลับสบายดีครับ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันต่อ ครับ เดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะครับนี่นี่ทางออกมันอยู่ฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดู โค้งไปเลยนะฮะนี่เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ แต่ว่า ถ้ามาเห็นกับตามันจะสวยงามเลยสวยงามมากเลยครับ แต่ผมหามุมที่มันจะถ่ายให้มันแบบได้สวยมัน ไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เนี่ยครับเดี๋ยวอยากให้ดู เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย สวยงามจริงๆครับ เนี่ยข้างบนมันจะโค้งไปเลย โค้งไปนู่นเลยครับแล้วมันเป็นทางไป เป็นบรรยากาศที่ เออสัปปายะดีมากจริงๆครับ เนี่ยครับ นี่ อันนี้ตรงที่ตากผ้าผมฮะผมตากผ้าตรงนี้ครับนี่ก็เป็นป่าหมดเลยครับตรงเนี้ยเป็นป่าหมด ครับนี่ อาบน้ำตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ฉันข้าวครับ ตรงนี้กาแฟ ตรงที่มุมกาแฟครับเนี่ย แล้วข้างในนั่นแหละเป็นห้องคือตรงนี้มันพัง มันมันอายุมันนั่นมันพัง เนี่ยเป็นเป็นดินตั้งแต่ยุคไหนไม่รู้ครับมัน แต่ว่าคิดว่าน่าจะ นานอยู่พอสมควรครับเป็นดินเป็นดินเอามาจากคลองมาปั้นเป็นเป็นก้อนอิฐนะฮะ เนี่ย นี่แล้ว แล้วท่านดูสิครับ นี่นี่รอยหมูขนาดเนี้ยคิดดูนี่ มันเดินผ่านเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยถังน้ำผมอยู่นี่ <laughs> เนี่ยเนี่ยผมนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันเดินผ่านเลยเนี่ยเนี่ยเป็นฝูงนะครับแล้วรอยเนี่ยรอยไม่ใช่ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยเนี่ยคิดดู นี่ ขนาดเนี่ย โอ้โห สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งประมาณสองนิ้วครึ่งครับเนี่ยเนี่ยประมาณสองนิ้วครึ่งเลยครับเนี่ยความกว้างของมัน น่าจะร้อยกว่าโล เป็นเป็น เป็นหมูแม่ลูกอ่อนครับ เนี่ยครับเนี่ยตัวนี้เป็นเป็นหมูวัยรุ่นครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ยเป็นหมูวัยรุ่นครับเนี่ยตัวนี้ประมาณ ประมาณนิ้วครึ่งครับเนี่ย ใหม่ๆเลยครับเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย ผมได้ยินเสียงอยู่เมื่อคืนได้ได้ได้ยินเสียงฮึกแต่ว่าผมก็ตกใจตื่นแต่ว่าผมดักฟังอีกทีก็เงียบ ก็แต่ว่า ผมนึกว่าเสียงอย่างอื่นตอนแรก แต่ว่ามันไม่มีอาการอย่างอื่นมันก็เงียบไป แต่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาผมก็ เห็นรอยมันเดินคือมันมากินน้ำครับมันมากินมันมันมากินน้ำตรงเนี้ย เนี่ยมันมากินน้ำตรงนี้แล้วมันก็ลงลงคลองไปนู่นแต่บางทีมันเดินนี่ไปเลยครับ โอ้นี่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 ครับผมมีอะไรอยากให้ดู นี่ครับ อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกดอกอะไรครับเนี่ยใครรู้บ้างครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยดอกอะไรครับ เป็น เนี่ยใบอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นดอกอะไรครับเนี่ย เป็นต้นไม้น่าจะเป็นไม้มงคลหรือเปล่านะมีหลายต้นเลยนะ นี่สวยงามมากเลยครับผมไม่รู้จักนะ นี่แต่สวยงามมากเลยใบมันเป็นลายลายเนี่ยเป็นลายเนี่ยเนี่ยใบมันเป็นลายเงี้ย เนี่ยเป็นลายอย่างเงี้ยเลยครับ เนี่ยใบมัน แล้วลำต้นลำต้นมันก็เป็นเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยลำต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยหลายต้นมากเลยนะ นู่น นั่นนั่นนั่นก็ใช่ครับเนี่ย แล้วแล้วนู่นนู่น ตรงนู้นครับแล้วเอ่อ ที่ผมเดินผ่านมาแล้วฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะเป็นกลุ่มเลยครับตรงนู้นเป็นกลุ่มเลย เป็นเป็น ชนิดเดียวกันกับอันนี้แหละเป็นเป็นอันเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่า เดี๋ยวขากลับผมว่าจะเอาไปเพาะอยู่ที่วัดอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นต่อครับ เดินไป เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปทางออกมันอยู่ฝั่งนี้ครับทางออก เนี่ย เนี่ยเป็นต้นพันธุ์เดียวกันเลยสวยงามมากครับมันเป็นลายเป็นลายสี เป็นสีสี เนี่ยจะบอกสีขาวก็ไม่ใช่นะเป็นสี สีสี ผมพูดไม่ถูกครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย สีอะไรครับอย่างเงี้ย เป็นลายจุดผมเห็นใบอย่างเงี้ยเยอะอันแถวบ้านอ่ะใบใบลักษณะอย่างเนี้ยแต่ว่าลายแบบเนี้ยผม ที่มีลายอย่างเงี้ยผมยังไม่เคยเจอ หรือว่าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ ไปครับ เนี่ยครับ เนี่ยเวลาผมไปบิณฑบาตก็ไปทางนี้ เนี่ยมันจะเป็นแง่นหินผาอย่างนี้เลยนี่ตรงนี้ชัดเลยครับเห็นไหมมันจะเป็นโค้งเลยครับเนี่ยโค้งเลยโค้งแล้วมันมันมันโค้งไปนู่นอีกนะครับมันมันโค้งเหมือน เหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะ เนี่ยครับ เนี่ยมันจะโค้งมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนู่นเห็นไหม ตรงนู้นน่ะมันจะวูดไปอย่างนี้เลยครับนู่นไปอย่างนี้เลย นี่มันจะไปสุดตรงนู้นนะเออตรงตรงที่นิ้วผมชี้อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วกลางมันน่าจะอยู่ตรง กลางมันเนี่ยตรงผมอยู่พอดีแหละ แล้วก็ยาวไปฝั่งเนี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยทางเดินไปนู่นเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน นี่ รอยหมูเนี่ย มันเดินอย่างนี้ทุกวันเลยนะหมู มันไม่ได้กลัวอะไรเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับทางออกเวลาไปบิณฑบาตตอนเช้า ก็เดินไปนู่นนะเดินไป ออกจากนี่ไปประมาณ ตีห้าครึ่งเมื่อเช้าเพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ชาวบ้านเขายังไม่รู้ครับ ก็เลยเดินบิณฑบาตไกลหน่อย กลับมาถึงนี่ก็ ประมาณ
นายยางนี่
สี่โมงกว่า
ชอบเดินทุดงไปโน่น
โอ้สงสัยญาติโยมเขากลับแล้วมั้งครับ
นี่
ใกล้ต้นไม้นี่ ไอ้ไอ้อายุแก เจ็ดสิบแปดสิบอย่างตอนนั้น
ก็ราวๆนั้นมั้ง
โอ้
กลับแล้วพี่
แต่แต่แปดสิบน่าจะคนรุ่น
กลับแล้วบ่
อ๋อสอง
กลับแล้ว
แล้วก็น่ารวมพระอาจารย์ไปดูทาง
ไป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 ดูทางปะ
ฮะ
ไปดูทางที่มันเดินใกล้กว่า
แล้วมีมีบ่
มี
โอ้ครับครับ
มามาไลฟ์สดมา
บ่ เออครับเดี๋ยวจะพาไปดูทางใหม่พอดีโยมเขามา เยี่ยมหลวงพี่ เขาบอกว่ามีทางออกไปถนนใหญ่ใกล้กว่าตรงที่เดินเมื่อเช้า
อย่างเงี้ยถ้าทำอย่างนี้ได้เนาะ
เนี่ยครับ ตรงนี้โอ้โหสวยงามจริงครับ
ขึ้นเดิน
ตรงนี้ได้
แถวนี้นี่ครับ นี่
เอามา
นี่ความลึกของมัน อย่างนี้เลยครับนู่นตรงผมอยู่ตรงนู้นยาวน่าจะเป็นกิโล
บ้านโยมอยู่บ้านไหน
ประมาณห้าร้อยเมตรได้ครับ
อยู่บ้านสามเท่า
ความสุดของของของพื้นนี่นะ
อยู่บ้านสามเท่าละลายคนละลาย
จากจากจาก เนี่ยข้างหน้าจากข้างหน้า ข้างหน้าตรงนี้ยาวไปเลยครับยาวไปข้างหลังผมน่ะ
ผมก็อยู่กับอาจารย์ ก็ปีปีนี้เลย
ประมาณน่าจะห้าร้อยเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นไม่ใช่เนี่ยมันขึ้นมาเลย
นี่ครับตรงนี้ เป็นชันหน่อย
ก็ไปทั่วนะมันไม่สบายแต่ตอนพระอาจารย์ ไปอยู่กับหลวงตาอาจอยู่น้ำยืนก็ รักษาอยู่กับแกก็ไม่หาย
นี่ครับ นี่
ไปอยู่คุดขันอีก
ก็จะสุดข้างหน้าครับจะสุดข้างหน้า
อยู่กับ
สุดผาข้างหน้า
เพาะ
นี่ตรงนี้เป็นป่าหมดเลย เป็นป่านี่ครับ
เป็นอะไรนี้
เนี่ยทางเข้าทางเข้ามันจะเป็นอย่างนี้ครับ
เท่าไหร่
เนี่ยทางเข้ามีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยใหญ่มากครับ นี่เข้ามามันจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ นี่ นี่ แล้วก็เดินลอดนี่ไป เดินลอดนี่เข้าไปครับ นี่ครับแล้วก็ไปนู่นเลยครับไปนู่นเลย ไปนู่นครับก็ คงเพียงเท่านี้ก่อนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอดีหลวงพี่เขาจะพาไปดู ทาง เส้นใหม่ที่ว่ามันจะออกถนนใหญ่ใกล้กว่าที่เมื่อเช้าครับถ้าว่าถูกคอถูกใจก็ กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ สาธุ